มาเริ่มคำถามกันนะคะ แต่ว่าอาจารย์อดัมคะ ช่วงนี้เนี่ย busy busy ค่ะ busy มาก ๆ เลย ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างมาเจออาจารย์อดัมเลยค่ะ busy สุด ๆค่ะ
คนมันดังนะครับ คนที่สวยอย่างนี้ได้ได้งานเยอะมากนะครับ แน่นอนนะครับ
แน่นอนนะครับ
Beautiful women always get great job offers จริงหรือเปล่านะฮะ
ผิดเรื่องแล้วค่ะ คือที่พูดขึ้นมาเนี่ยคือต้องการจะสื่อว่าคำว่า
อ๋อ
busy ที่คนไทยชอบพูดกัน เราออกเสียงถูกไหมคะ
จริง ๆ มันก็เข้าใจนะครับ ถ้าออกเสียงว่า busy นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูการออกเสียงของ B U S Y มันจะบอกว่า B I Z Y นะครับ ก็คือ busy เพิ่มเสียงก้องที่ลำคอเป็น
Busy
biz z เหมือนมีตัวผึ้งในลำคอนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็น B C นะครับ แบบตรงตัวก็จะเป็นตัวผึ้งเห็นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า B แล้วก็
B C
C ฮะฝรั่งไม่มีวรรณยุกต์นะครับ C ที่แปลว่าเห็นหรือว่าทะเลนะครับ ก็คือ C สี่ C C C ได้หมดนะ ครับ ดังนั้น
B C B C
<laughs> B C ฮะ
B C
My bee can see you โอเค
<laughs>
<laughs> ผึ้งของฉันสามารถเห็นคุณได้นะครับ
อ่าอันนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าลืมทำเสียงก้องก็จะเป็นความหมายนั้นไปแต่ยังไงฝรั่งก็เข้าใจอยู่แล้ว ไม่ใช่จะมานั่งคิดว่าอะไรเพิ่งเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนนะฮะ คือไม่มีใครที่มาเบรกคนไทยแบบว่าอ่าโทษครับเมื่อกี้อ่า B U S Y ต้องออกเสียงก้องที่ลำคอนะครับ busy อย่างนี้นะครับ ไม่มีใครเบรกอย่างนี้นะครับ
เจอแล้วเลิกคบเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
<laughs> ถ้าเบรกอย่างนั้นเนี่ย
อย่าถ้าถ้าเขาเบรกคุณอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องคบเขาแล้วนั่นนั่นแหละนะฮะ
<laughs> หรือถ้าสนิทกันติเพื่อก่ออ่ะไม่เป็นไรเหมือนว่าอย่างเราสองคนเนี่ยอดัมอดัมก็เบรกได้เลย
อ่าติเพื่อก่อได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
เบรกเสมอ
แต่ว่าถ้าเป็นอาจารย์เขาอาจจะบอกก็ได้นะครับ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษก็บอกนะครับ แต่ว่าคนทั่วไปไม่ได้แบบติคนไทยหรือว่าพยายามจับผิดคนไทยนะครับแต่ยังไงคำว่า
ค่ะ อืม
busy ก็มีความหมายว่ายุ่งนั่นแหละนะครับ Are you busy tomorrow?
ค่ะ Um no I am not busy อ่า
Oh, very good. ชัดเวอร์นะฮะ I'm not busy busy หรือ I'm too busy for you นะฮะยุ่งเกินไปสำหรับคุณนะครับ ไม่มีเวลาให้คุณนะครับ I don't have any time for you.
อือหือ
I'm too Busy <laughs> หรือแน่นอนนะครับ
น่าหมั่นไส้อ่ะ
ใช้คำที่ตรงกันข้ามก็ได้ครับ Are you free tomorrow? พรุ่งนี้ว่างไหม
ค่ะ
Are you free tomorrow?
Um yes I am free for you.
Oh, oh, well, I'm too busy for you, so
โอ้โห
that's too bad นะฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ร้าย
หรือสมมุติเป็นคำว่า available ก็ได้นะครับ ที่แปลว่าว่างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
Are you available next Thursday? พฤหัสหน้าว่างไหม
ค่ะ
Are you?
อ๋อต้องให้ตอบอีกเหรอคะเดี๋ยวคุณก็เล่นมุกกลับมาอีกเลยสิคะโอเค
ใช่ Are you available next Thursday?
โอเค ได้
อ่ะ Are you?
เออ I am available.
Okay. Well, I'm not available, so I'm unavailable.
ไอ เห็นไหม
<laughs> I was just asking นะฮะถามเฉยๆนะครับ
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้จัดนัดนะฮะ
กวน
<laughs> I'm just kidding.
แต่ว่าคำนี้มันหมายถึงว่าเป็นโสดหรือไม่โสดได้ไหมคะอาจารย์อดัม
ได้ครับถ้าบอกว่า uh, that guy is available หรือ that girl is available ก็คืออ่าไม่มีแฟนนะครับ
อ่า
โสดนั่นแหละครับ
ค่ะ
They are single. I'm single. She's single. Or I'm available or she's available
โอเค
หรือ unavailable ก็ก็คือมีแฟนแล้วนะครับอย่าไปยุ่งนะครับ
มีแฟนแล้วนะคะไม่ได้
อย่าไปยุ่งนะครับ หรือมีคำอื่นๆนะครับที่เอ่อเราจะใช้ความหมายของ busy ก็คือถ้าเรายุ่งกับการทำอะไรสักอย่างนะครับ เช่น I'm too busy มีคนชวนไปสักที่นะครับ
อืม
คุณบอกว่า oh, I'm too busy working right now นะฮะ ก็คือยุ่งเกินไปกับการทำงาน
อ๋อ
ซึ่งอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบว่า I'm busy แล้วก็ตามด้วยกริยา ing เลยนะครับ
ค่ะ เป็นเจรอนนั่นเองอืม
I'm ถูกต้องนะครับ I'm busy teaching. I'm busy um, learning. I'm busy watching T V อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น
I'm busy ignoring you.
โอ้ ยุ่งกับการเพิกเฉยอดัมนะฮะ โอเค that's great. That's up to you. But เอ่อมีหลายวิธีที่จะถามนะครับว่าว่างไหมก็แล้วแต่คุณจะใช้ Are you busy next week? Are you free next week? Are you available next week? um, What does your schedule look like next week? ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ตารางของคุณเป็นยังไงบ้างนะฮะ
อืม
ได้หมดนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ คราวหน้านะคะ ที่ต้องพูดคำว่า busy เนี่ย ก็จะไม่เป็น busy busy อีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็น busy ค่ะ
โอ้
คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาค่ะว่า ถ้าอยากจะพูดว่าฉันเป็นคนตลก แต่ฉันไม่ใช่ตัวตลก ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงคะ
โอเค ก็เอาง่ายๆนะครับคำว่าตลกก็คือ funny นะฮะคำว่าสนุกก็คือ fun นะฮะ แล้วก็ตัวตลกก็มีสองคำที่ใช้ได้
อืม
ถ้าเป็นตัวตลกที่แบบแต่งหน้า เขาเรียกว่า
ค่ะ
clown, right?
อืม
C L A อ่ะโทษที C L O W N cl cl clown นะฮะ ไม่เหมือนคำว่ามงกุฎนะครับ
ค่ะ
คระ C R
ครับ
crown แล้วไม่เหมือนคำว่า